สวัสดีค่ะแม่น้อย
สวัสดีจ้า
สวัสดีตอนเช้าวันที่ 1 จ้า
จ้า มื้อ สิงหาค่ะ
ค่ะ อันไปหาอยู่เฮียน ไปหาอยู่เฮียนกัน พอดีไปพ้อพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บ้าน
จ้า
แม่น้อยอันไปภูเก็ตแล้วว่าซั่น โอ้ย ซั่นดอก คือว่าจั่งซั่นเนาะ ซั่นดอก จ้า
เออ
ก็เลยว่าอัน เฮ็ดจั่งใดเนาะ สิได้อันติดต่ออันแม่น้อยได้ มีเบอร์โทรบ่พ่อว่าซั่น จำเบอร์โทรบ่ได้ว่าซั่น ก็พอดีเนาะค่ะแม่น้อย อันพอดีแม่น้อยทักเฟซมาหา โอ้ย ดีใจว่าซั่น
เห็นนั่น เพราะว่าเอาอัน บอกเขาเอาอัน ซื้อซิมอันนั้นเก่าละ เอฟซี
จ้า
บอกเขาหมายเลขที่เคยใช้ลองเบิ่ง
จ้า
อันซิมจ้ะ บัดนี้ก็เลยเลื่อนไปเลยเห็นแม่หมู โอ๊ย ก็ดีใจคือกัน แม่นเลขถืกบ่ถืกก็รู้จักกันอยู่แล้ว ก็เลยว่า โอ๊ย โทรเล่นกันนะ อยู่บ้านนี่มันบ่มีแนวเฮ็ดจังซี้นะ
โอ้ เอฟซี จ้า
มาเล่นนำหลาน อยู่เป็นหมู่หลาน อยู่ภูเก็ต บัดนี้เวลาอีกจัก 2 อาทิตย์กว่าๆ ก็เมือดอก
โอ้ จ้า
ได้เวลาบอก เอาละบ่หวย เอาบ่ เอาบ่ ผู้ใดเอาติดตามยายน้อย เอาบ่นี่ฝันดีเด้อ
โอ้ ฝันดีบ่แม่น้อย
เออ ฝันดี ฝันดีค่ะ งวดวันหนึ่งยายน้อยก็ถูกอยู่ แต่ว่าบอกเอฟซีบ่ถืก แต่ว่าฝันมื้อเลขออกนั่นล่ะ
จ้า
ฝันยามคืนมา ยามมื้อเช้าเลขก็ออก ฝันว่าไฟไหม้รถเจ้าของเนาะ เลยถืกรถ 23
จ้า
21 31 บาดนี้งวดนี้ฝันแต่มื้อต่องวดพุ้นละ ฝัน จ้า ว่าไปนา ขี่ซาเล้ง ขี่ซาเล้งไป รถจะไปเหยียบอีปู
ค่ะ
จะไปเหยียบอีปูแม่เอฟซี บาดนี้ยายน้อยรถเห็นอีปู ยายน้อยรถเหลียโตน ยายน้อย โอ้ กูบ่เหยียบมันดอก เข้าพรรษาแล้วมันสิบาป ว่าซั่น ยายน้อยว่า
จ้า
บาดยายน้อยก็เลยจอด จอด บ่ให้รถไป บาดนี้รถอีปูมันละข้ามไปทางหน้า ไปทางหน้า จ้า ยายน้อย ยายน้อยก็บ่เห็นดอก มันไปแล้วก็บ่เห็นมัน
จ้า
บาดนี้ยายน้อยขี่รถไปอีก แต่ไปพ้อรถหกล้อ หกล้อน่ะมันขี่กายยายน้อยไปแล้ว จ้า กายยายน้อย
จ้า
ตอนที่กูมันไปบัดนี้ เห็นดาก เห็นดากรถหกล้อลิบลิบลิบอยู่ รถเหลียวเบิ่งรถหกล้อจนสุดสายตาละ ยายน้อยก็เลยเร่งเครื่องรถบาดนี้ เร่งแฮงบาด เอ้า ว่าซั่น เหลียวเบิ่งทาง เอ้า ปูตัวนี้มันกายกูไปเบิ่งหนึ่งนั่นตัว แสดงว่ามันตายนี่ แสดงว่ารถหกล้อนี่เหยียบมันนี่นี่ ว่าซั่น ยายน้อยว่านะแม่หมู
จ้า จ้า
ยายน้อยเลยว่า โอ้โห มันจะได้แท้เนาะ กูอุตส่าห์บ่เหยียบมันว่า
จ้า
บ่เหยียบให้มันตายว่า ตาย ล้อรถยายน้อยไปเฮี้ยงพอดี ไปเฮี้ยงอีปูตายน่ะนะ เอฟซี อันนี้คนมักหวยเนาะ ยายน้อยก็เลยตีใส่หวย
จ้า
รถหกล้อก็คือหก
จ้า
เหยียบมันตาย
จ้า
มันตายอยู่เคียมล้อรถยายน้อย ปูน่ะมันก็เป็นแปดอยู่แล้ว มันตายก็คือเป็นศูนย์ ยายน้อยซื้อ 680 86 เอฟซีมักบ่ซื้อเอาเด้อ
จ้า
เลขสามตัวนี่ตัดซื้อโลด
8
บาดนี้พอดีลุง เออ 608
608
806
608 806
เออ เออ บัดนี้เลขสามตัวข้างบนนี่ อยู่ในสามตัวนี่ล่ะ เอฟซี เฮ็ดเล่นหกประตูโลด
จ้า
จ้า แต่ว่าสำหรับยายน้อยนั่น ยายน้อยซื้อแล้ว ซื้อแล้ว บัดนี้ยายน้อยก็มาฝัน มาฝันนี่ล่ะ ฝันวางวันพระ พระผ่านมาไวๆ นี่แม่แม่
จ้า
เออ เออ อันเลขที่ว่าเหยียบปูนี่ รถหกล้อเหยียบปู ยายน้อยฝันอยู่บ้านพุ้นดอก อยู่บ้านบงพุ้นดอก
โอ้
บ้านนี้ เออ อันมาฝันว่า อันเฮียนยายอยู่ เฮียนยายขวัญอยู่สี่แยก แม่แหม่มฮู้จักอยู่ดอกเนาะ
จ้า ฮู้จักอยู่
จักดอก
จ้า
เออ บัดนี้ยายน้อยเลยว่า อุ้ย ว่าซั่น ยายน้อยว่า อันหมาจั่งใด๋สิมากัดคนเนาะ ว่าซั่น ยายน้อยว่าจั่งซี้แหละแม่แหม่ม
จ้า
อันนี้มันเป็นเฮือนหลังเก่านะ เอฟซี เลขตัวนี้ยายน้อยสิเน้นว่าเป็นข้างล่างเด้อ
ค่ะ
สับสนก็แล้วแต่สิซื้อบนซื้อล่างดอกว่า
ค่ะ
บาดนี้ยายน้อยเลยว่า เอ้า เฮือนยายผู้นี้ เฮือนนั่น แต่เดี๋ยวนี้เฮือนเพิ่นเป็นหลังใหม่ อันนี้ฝันเห็นเฮือนหลังเก่าเพิ่น
ค่ะ
เออ ฝันเห็นเฮือนหลังเก่าเพิ่น บาดนี้ เอ้า ว่าซั่น ยายน้อยว่า กูย่างวนมาเฮือนยายขวัญอีหยังอีก กูย่างออกไปแล้ว ว่าซั่น กูย่างกลับขึ้นมาหยังอีก ว่าซั่น
ค่ะ
บาดนี้ยายน้อยเลยว่า โอ๊ย บ่ขึ้นไปเทิงเฮือนเพิ่นดอก ว่าซั่น ยายน้อยว่า
ค่ะ
กูย่างออกไปตารางดอก กูสั่งลาวใส่กูหั้นนะ
จ้า
ยายน้อยว่านะ เออ
จ้า
มันมีหมาอยู่สี่ตัวเด้ หมาบ่แม่นหมาน้อยเด้ เอฟซี หมาประมาณ คันแม่นคนก็กำลังสิเป็นสาวนี่นะ
จ้า
กำลังสิเป็นสาวสักหน่อย ม.1 นี่นะ บาดเนี้ยหมามันละแล่นมา สิกัดยายน้อยข้างละสองตัว แต่ว่าบ่กัด
ค่ะ
ข้างนี้ข้างซ้ายก็สอง ข้างขวาก็สอง บาดนี้ยายน้อยเลยย่าง ย่างกลาง ยายน้อยเลยถือไม้นะ ถือไม้ขวาง
ค่ะ
ขวางนะ คือเฮาสิเดินพาเหรดขวางอันแม่ แม่แม่
จ้า
เออ บ่แม่นตรงขึ้นนำฟ้าที่ขวาง ขวางย้านหมามากัดน่ะนะ ย่างขวางไปกะว่าหมามันพ้อไม้ให้มันย่างออกไปจังซี้นะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
จ้ะ
บ้านเลขที่แม่นั่นเด้อ ยายน้อยเลยย่างลอดตารางมันไปก็เลยพ้นหมาก็บ่กัดยายน้อย บาดนี้ บ้านเลขที่เพิ่นน่ะ 72 เด้อ เอฟซี
บ้านเลขที่ 72 โอ้ ล่าง แม่น้อย แม่น้อยมักล่าง
72
ค่ะ
เออ แม่น้อยมักล่าง
ค่ะ
เลข 72 นี่
เออ 72 เนาะ
บาดนี้ซื้อ เออ 72 แล้วก็กลับ 74 เพราะว่าหมาสองตัวเด้ ข้างละสอง
จ้า
มันรวมกันสี่เด้
ค่ะ เน้นล่างเลยแม่นบ่แม่น้อย
เออ ล่างอะ 72 กับ 74 ซื้อได้ เอฟซี ซื้อโลด
ค่ะ เอา ท่านผู้ชม เพื่อได้โชคนำแม่น้อยเนาะ ค่ะ
เออ หามันถืก
อ๋อ ค่ะ ฝันดีอยู่เลยแม่นบ่แม่น้อย ฝันดีอยู่แม่นบ่ค่ะ
ฝันดี
จ้ะ
พ่อนั่น พ่อยายน้อยนั่นตาย แต่ว่าจักปีแล้ว
จ้ะ
อายุเพิ่นนั่น 62 ปี แต่ตอนเพิ่นตาย
จ้ะ
ยายน้อยฝันเห็นเพิ่น แต่พัดยายน้อย แต่พัดเพิ่นตายมายายน้อยฝันถึงเพิ่นบ่พอสามเทื่อ ยายน้อยมาอยู่ภูเก็ต เพิ่นนำเอาของมาให้ยายน้อย แม่ แม่ เขาซื้อเลขตัวนี้นะ
จ้ะ
อันเป็นข้าวต้มขนมจนล้นถุงเหี่ย แล้วเขาก็เก็บเอา ข้อยเลยเก็บเอา เขาว่า โอ้ กูเสียดาย ว่าซั่น เขาว่า กูเอาเกินมัน พ่อกูอุตส่าห์เอามาให้ เขาว่าจั่งซี้ล่ะ เอฟซี
จ้ะ
ยายน้อยว่าจั่งซี้ล่ะ ยายน้อยว่าบ่แม่นว่าแต่เก่าคันยายน้อยคันมีผู้เอาของมาให้กับลักของคนยายน้อยถูกเด้ ถูกหวยเด้
แม่นบ่แม่น้อย ค่ะ
เออ
โอ้
ก็มีแต่ฝันส่ำนี้ล่ะ เอฟซี ผู้ใดอันที่มักตัวเดียวกับยายน้อยก็ซื้อโลด ยายน้อยว่าคิดว่าน่าจะบ่พลาดเด้
ค่ะ
ยายน้อยฝันจั่งซี้
ฝันเห็นปูติแม่น้อย ฝันเห็นปู บัดนี้
เออ ฝันเห็นปู
รถหกล้อเหยียบปูว่าติ
เออ รถ 10 ล้อเหยียบปู
โอ้ ค่ะ แม่น้อยได้ตีเป็น 608
หกล้อ หกล้อ
ฮะ
รถหกล้อ
รถหกล้อ เหยียบกะปู ค่ะ
เออ เหยียบอีปู
ค่ะ
เหยียบกะปู เหยียบกะปูตาย
จ้ะ
เหยียบอีปูตาย ตายมาตายอยู่เพิ่นล้อรถเขาก็เลยตี ก็เลยตี 80 08 เพราะว่าปูมันก็นะ 8 อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ปูเป็น 8 ล้อรถเป็น 0
ปูเป็น 8 ตาย ล้อรถเป็น 0
อ๋อ ค่ะ ล้อรถเป็น 0 แล้วก็รถหกล้อ
เออ รถหกล้อเหยียบ
อ๋อ ก็เลยตีเป็น
หมู่บ่มักก็บ่ต้องเอาใส่
ค่ะ
ซื้อสองตัวโดดๆเลย 08 80
โอ้
อย่าลืมเด้อ 0 กับ 1 ตัวเดียวกันเด้อ
อันใดก็ครับ
ยายน้อยจะเข้าบอกไปว่าสิว่า
0 กับอิหยังก็แม่น้อยว่าใหม่เด้อจ้ะ
0 กับ 1 ตัวเดียวกัน คือซื้อ 18 81 นำ
โอ้ กัน 18 81 นำ
กัน 18 81 นำ เอฟซี
กันหนึ่ง กันเนาะ กัน 18 เนาะแม่น้อยเนาะ แต่ว่าแม่น้อยมัก แม่น้อยมักตัวใดแม่น้อย
โอ้ย แม่น้อยมัก 08 กับ 72 74 นี่แล้วล่ะ
โอ้ ค่ะ สามตัวนี่เด้แม่น้อย
อันสามตัวนั่น
ค่ะ
รถหกล้อ รถหกล้อก็หกเป็นหลักร้อย แต่ว่าคันหลักร้อยบ่มีหกก็บ่ต้องเข้า
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับยายน้อยเด้อ จ้ะ ยายน้อยเล่น 608 กับ 408 เพราะว่าหลักร้อยยายน้อยมัก 4 แม่
โอ้ จ้ะ เอา 4 เอา 4 ใส่นำ เป็น 408 เนาะแม่น้อยเนาะ
เออ 408 หลักร้อย แล้วแต่ผู้ใดสิเอาใส่มา
จ้ะ 408 อีกหางหนึ่งเนาะ หลักร้อยเนาะ ค่ะ
เออ
ค่ะ เอา แม่น้อย เอา จ้า ไปทางใดล่ะ คือมีแต่ซองอันนี้ เอาค่ะ
เก่าแหละ
จ้า กะซั้นก็จะรบกวนแม่น้อยเท่านี้เด้อค่ะแม่น้อย
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่น้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเอฟซีทุกคน
จ้า
มื้อนี้ขอให้เฮาเป็นมื้อโชคดีของเฮาเด้อ ถูกหวยรวยเบอร์นำกัน พอได้เงินใส่ตักบาตรจังหัน ซื้อของอาหารถวายพระยามมื้อเช้าใส่บาตร
ค่ะแม่น้อย สาธุเนาะแม่น้อยเนาะ ให้ได้โชคนำแม่น้อยเด้อค่ะเนาะ ค่ะ
จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เอาค่ะผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะคะ แนวทางของยายน้อยฝันแม่นเนาะค่ะ ตามความฝันที่แม่น้อยได้เล่าให้ฟังเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ค่ะ เพื่อได้โชคนำกันนะคะ แม่น้อยเพิ่นก็เล่าความฝันให้ฟังว่าแม่น้อยฝันเห็นปูนะคะคุณผู้ชม ฝันเห็นปู ฝันว่ารถหกล้อนะคะ เหยียบปูนะคะคุณผู้ชม แม่น้อยได้ตีใส่ 608 นะคะ สามตัวนะคะ แล้วก็อีกหางหนึ่งเพิ่นว่า 806 นะคะ หลักร้อยเพิ่นว่าเอา 8 กลับกันอยู่ในหกประตูนี่แหละค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ 408 นะคะ ให้มาสามหางนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าก็จะอยู่ในชุดเดียวกันนะคะ สองตัวนะคะ 08 06 68 นะคะ แม่น้อยเน้นที่ 08 นะคะคุณผู้ชม แล้วก็แม่น้อยว่าอย่าลืมตัวกันนำนะคะคุณผู้ชม เพิ่นว่า 0 กับ 1 เป็นตัวเดียวกันนะคะคุณผู้ชม เพิ่นก็เลยว่าเอา 18 ใส่นำนะคะ ล่างเนาะค่ะ แม่น้อยมั่นใจที่ 72 74 นะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอตามนี้นะคะ เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ